นัดกันมาแค่สะดุดดีย้ำเธอไว้ว่าให้ไปถึงทุกทีตั้งนาฬิกาปลุกเจ็ดโมงเช้าให้ทันเวลานัดสิบโมงลุกมาอาบน้ำรีบแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องเอาให้ชัวร์ทาลิปครีมอายปัดแก้มรัวๆหวังให้เธอนั้นชื่นใจ ถึงตรงที่นัดกันก็ไม่เห็นมีวี่แววรู้แกต้องโดนเทว่ามันจะต้องลงเอยเหมือนเดิม ต้องเจอแบบเดิมเดิม แล้วทันใดนั้นโทรศัพท์มันก็แจ้งเตือนหนึ่งข้อความที่สะเทือนกับหัวใจไปเลยน้อยนะ จะไปเลยน้อยนะ พูดไปก็หลายบ่อยเจออย่างนี้ก็บ่อยๆเอาแต่ให้ฉันต้องคอยบ่อยเอาอย่างนี้ให้ชัดหน่อยอย่าปล่อยให้ร่มมาจอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกันอีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็หลายบ่อย ละไม่เอาละเธอจะแบบนี้ไม่เอาละไม่เอาละอยู่ไปกับเธอก็เลยบ่อยไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ ละละละไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนวันหนึ่งบอกมาอีกวันไม่อยากมาวันหนึ่งบอกรักอีกวันมาบอกลาไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวจริงเดี๋ยวหลอกเดี๋ยวยักเดี๋ยวเล่น ถึงตรงที่นัดกันก็ไม่เห็นมีวี่แววรู้แกต้องโดนเทว่ามันจะต้องลงเอยเหมือนเดิม
หันหน้ามาทางนี้หน่อยสิคะ อายิ้มหน่อยสิคะ อาหมวยอ่ะ
จะไปเลทหน่อยนะ จะไปเลทหน่อยนะ พูดไปก็หลายบ่อยเธออย่างนี้ก็บ่อยๆเอาแต่ให้ฉันต้องคอยเอาอย่างนี้ให้ชัดหน่อยอย่าปล่อยให้ร่มบัวถอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกันอีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็เลยบ่อย พูดไปก็เลยบ่อย พูดไปก็เลยบ่อย ละไม่เอาละถ้าเจอแบบนี้ไม่เอาละไม่เอาละอยู่ไปกับเธอก็เลยบ่อยไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ พูดไปก็หลายบ่อยเจออย่างนี้ก็บ่อยๆเอาแต่ให้ฉันต้องคอยไม่เอาอย่างนี้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ร่มบ่จอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกันอีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็เลยบ่อย พูดไปก็หลายบ่อยเจออย่างนี้ก็บ่อยๆเอาแต่ให้ฉันต้องคอยไม่เอาอย่างนี้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ร่มบ่จอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกันอีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็หลายบ่อย
หันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะ อ้าวมารายงานตัวหน่อยสิ
ยังไง
อ้าวมารายงานตัวหน่อย
แป๊ บ
อ้าวมามารายงานตัวหน่อยสิคุณกัน
รายงานไง
อ้าวสวัสดีค่ะด้วยสิเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆหันหลังมาสิเป็นอาหมวยไหม หันหลังมาหน่อยสิทำไมมีโบข้างเดียวล่ะอาหมวย
อ้าว
วันนี้เพลงอะไรล่ะคะที่เต้นเมื่อกี้เพลงอะไรคะ
ไม่เต้นเมื่อกี้หรือเต้นตอนนี้
อ้าวเต้นตอนเมื่อกี้เนี่ยเพลงอะไรคะเต้นที่จบไปแล้ว อ๋อ no ไม่รู้จักเพลงแต่หนูเต้นน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ใส่อารมณ์มากเลยอ่ะ เพลง
เพลงเมื่อกี้หนูเพลงอะไร
เพลงอะไรนะ จำได้ไหมอ้าวเปิดดูคอมนั่นโอ้โหดูเด็กรุ่นใหม่ครับ
ไม่ได้
เด็กรุ่นใหม่ครับ
เพลงรถควาด
รถอะไรนะคะ
รถควาด
เอาแล้วพูด
รถโค้ง
พูดภาษาอังกฤษหน่อยสิ เพลงอะไรนะคะ
รถควาด
รถครอส
รถควาด
รถครอสแปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้
อ้าว แล้วเต้นยังไง โอ้โหเหงื่อออกหรือยัง เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
อ้าวไม่อาบน้ำนอนเหรอคะ ตัวก็กระ กระจิบริด เอาเพลงอะไรต่อเหรอคะ
จะถ่ายอีกเหรอ
ไม่ไหวแล้วมั้ง โอเคไหมแค่นี้ก่อนแล้วเนาะ
หนูจะเต้นกับเพื่อนต่อแล้ว
อ้าวมีเพื่อนเต้นด้วยเหรอ
นี่ไง
ไหนเอาเพื่อนไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อ้าว
เอาเพื่อนมาดูสิ ไหน
หายไปแล้ว
โอ้โหดูครับเด็กรุ่นใหม่เขา เขาไม่ได้เล่นเหมือนพวกเราแล้วนะครับพวกเรานี่แบบว่าต้องไปเล่นกันขี่ม้าก้านกล้วยอะไรอย่างนี้นะครับดูเด็กรุ่นใหม่เขาเล่นกันเขาเล่นกันอย่างนี้นะครับอยู่คนละที่คนละมุมนะครับ แต่ว่าเต้นด้วยกันได้ เออดูสิ มันคิดถึงสมัยพวกเราเลยเนาะ เออ อืมสมัยพวกเรา
ให้ดูเพื่อน
เออสมัยพวกเรามันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ นี่มันแบบว่า ยุค ห้าจี นะครับของ
ให้ดูเพื่อนเหรอ
เออเอาเราเอาเพื่อนเอา ไหนเพื่อน ไม่เห็นมี
เปิดกล้องก่อน เปิดกล้อง
ไหนเพื่อนอยู่ไหนมาดูซิเอามาดูซิคะ
เปิดกล้อง
โอ้โหมีเพื่อนเปิดกล้องด้วยเห็นไหมครับไหนพวกเราต้องไปเล่นหาด้วยกันนะ ต้องไปหาเที่ยวด้วยกัน ไปขุดแมงจุดจี
สองเปิดกล้อง
ไปขุดแมงกุดจีไปขุดจิ้งหรีดอยู่ ไปไล่จับตั๊กแตนอยู่แต่สมัยนี้เขาไม่มีแล้วครับเขาไฮโซ นะครับดูสิครับเลี้ยงลูกทุกวันนี้
อย่าเพิ่ง อ้าว
นะครับเลี้ยงด้วยเงินอย่างเดียวนะครับ
เร็ว
ก็เปิดสิ
น้องกันอยู่ปไหนล่ะครับ
สามค่ะ
ปไหนนะ
สามค่ะ
สามอะไรชั้นสามหรือตึกสีสาม อยู่ชั้นไหนนะ อ้าว
ปสามค่ะ
โอ้เพื่อนเพื่อนรุ่นพี่หรือเปล่า
<laughs> รุ่นเดียวกัน
อ้าวแล้วอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยเห็นแต่ในรูป
เรียนสีติดตา
ศรีจิตตาเลยเอาไม่เห็นสวัสดีค่ะเลยอ่ะ
เกสวัสดีก่อน เปิดกล้อง
อ้าว เอ๊ยยังไงเพื่อนเธอเนี่ย
เปิดกล้อง เปิดกล้อง
ไหนอ่ะ เป็นสวัสดีคุณพ่อเลยอ่ะ
สวัสดีก่อน สอง สวัสดีพ่อฉันก่อน
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยังไม่นอนกันเหรอลูก
อะไรนะคะ
โอ้โหวันนี้วันศุกร์เนาะฟรีสไตล์เลยใช่ไหมเนี่ย อ่าเอาโอเคโอเค อ่าโอเคพ่อพอแค่นี้ละ ไปไปเต้นกันต่อ
แกรีบมาแล้วเหรอ
อ่านี่แหละครับเด็กรุ่นใหม่เนาะไม่เหมือนสมัยเรานะครับ สมัยเรานี่โอ้โห
เกมอะไร
ต้องไปขี่ควายไล่จับตั๊กแตนนะครับ ครับอันนี้ก็ เราก็ได้ป้ายนะครับสั่งทำป้ายนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ผมก็จะเป็น เค เค บี สองแปดเจ็ดสี่ นะครับป้ายนี้คนขับเบนซ์นะครับเพิ่งจะส่งมาจาก สกลนครนะครับ ก็กว่าจะหาไม้ประดู่ได้ก็ ขนาด สี่สิบเซนนะครับความกว้างนะครับยาวหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับยาวเมตรกว่านะครับก็
สองวันนี้อารมณ์ดีใช่ไหม
นี่ครับ วันนี้ก็เลยขอคั่นเวลานอกประเด็นนิดนึงนะครับ
อืม ไม่มีไข่
ขอนอกเวลาคั่นประเด็นนิดนึง
ก็ซองเขาเขียนอยู่ใหม่ซุปน้ำฟ้าไทยให้แกงจืด
นะครับ ก็
อร่อยกลมกล่อม
จะเก็บรถนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มนะครับวันศุกร์ ที่สามสิบมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้เก็บรถบางส่วนนะครับบางส่วนจอดอยู่ลานจอดนะครับ ก็ยังเก็บไม่หมดนะครับ บางส่วนจอดอยู่ลานจอดนะครับ นี่ครับ สภาพลำลูกกาซอยเก้าตอนกลางคืนนะครับ ก็ขอคั่นเวลาเล็กน้อยนะครับ วันนี้ เพื่อนช่างก็กลับกันหมดแล้วนะครับ ซอยนี้จะเป็นซอยตันนะครับ เข้าไปข้างในก็จะเป็นคลองสองซอยตันเพราะฉะนั้นแล้วค่ำคืนมาจะ รู้สึกว่า เงียบเชียบนะครับอันนู้นก็เป็นถนนลำลูกกานะครับ นะฮะนู้นครับถนนลำลูกกานะครับ ประมาณสัก ร้อยเมตร มั้ง ห้าสิบเมตรมั้ง ประมาณนู้นนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ก็ป้ายก็กะว่าจะติดไว้ตรงนี้นะครับ ป้ายคนขับเบนซ์ก็จะติดไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จะได้โล่งหน่อยนะครับ ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาในช่องคนขับเบนซ์ทุกท่านนะครับ จากช่องเดิมก็ยัง ก็ยังทำอยู่นะครับ แต่นี้ก็เป็นช่องคนขับเบนซ์ช่องใหม่นะครับ เพิ่งจะทำ เพราะว่ามันก็คือสะดวกสบายนะครับ ก็ใช้มือถือทำแล้วก็ลงได้เลยนะครับ แต่ตัวนั้นต้องไปโหลดใส่คอมพิวเตอร์อีกนะครับ ใช้กล้องโซนี่แล้วไปโหลด บางท่านบอกว่าภาพมันสั่นนะครับ ก็กล้องนั้น โอ้โห ยี่สิบปีผ่านมาแล้วครับ <laughs> ธรรมดาครับผม ขอบคุณครับ